TawanReview สวัสดีครับ มาดูเมนู Throttle Curve กันนะครับว่ามันทำอะไร แล้วก็กดเมนูเข้าไปนะครับ กดดาวไปที่คำว่า Setup Enter กดดาวลงมาที่คำว่า Throttle Curve ใน Throttle Curve นะครับ Enter เข้าไป มันจะบอกว่า L คือ Low นะครับ Low คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราเรียกเป็น Throttle อยู่แล้วนะครับ หนึ่งก็คือขึ้นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ สอง ก็คือขึ้นไปตรงครึ่งหนึ่งคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ห้าสิบ สาม คือตำแหน่ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ คือ High นะครับ สูงสุดก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการบอกว่าเวลาที่เราเร่งคันเร่งตรงนี้นะครับ เร่งคันเร่งตรงนี้เนี่ย เราต้องการให้มอเตอร์หมุนที่กี่เปอร์เซ็นต์ของรอบมอเตอร์ ผมยกตัวอย่างเช่น ปกติเราดันไปสุดตรงนี้มันก็ร้อย ถ้าอยู่แค่ตรงกลางมันก็คือ ห้าสิบ ในกรณีที่เราสา-เราต้องการเซตนะครับ เช่น ดันไปตรงนี้ไม่หมุนเลยยังได้ เราให้ไปเริ่มหมุนที่ตรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ไปแรงสุดที่เจ็ดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้นะครับ หรือในกรณีที่เราต้องการตั้งให้มันคงที่นะครับ เช่นพอดันขึ้นไปปุ๊บเนี่ย หมุนที่ความเร็วรอบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดทางไม่ว่าจะดันไปสูงแค่ไหน ยกเว้นพอลงมาเนี่ยเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ทำได้ อันนี้ใช้ตอนไหน ใช้ในตอนเราเล่นฮอนะครับ เวลาที่เราเล่นฮอเนี่ย แล้วเราต้องการให้ความเร็วรอบมันคงที่นะครับ พอเราดันขึ้นไปปุ๊บ เราต้องการให้มันหมุนที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตลอดทางเนี่ย ฮอใบพัดก็จะหมุนรอบที่นิ่งตลอด ก็จะนิ่ง หกสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอเราลงมาปุ๊บ ความเร็วก็จะลดลงเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การกำหนดตรงนี้นะครับ ก็ใช้วิธีการง่ายมาก เราใช้ปุ่ม Enter นี่นะครับ จะวนตั้งแต่ low นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้ เห็นไหมครับ พอผมเลื่อนตัวนี้มันก็จะมาอยู่ที่เลขหนึ่งตรงนี้ กราฟเส้นตรงนี้จะเป็น ตอนนี้เป็น linear อยู่นะครับ เสร็จถ้า enter ไปปุ๊บ มันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเลขสอง ดูเส้นตั้งนะครับ พอเลื่อนขึ้นไปเลขสอง มันจะอยู่ที่ตรงนี้ enter อีกที เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือตำแหน่งนี้ อ่า เรามาเช็คกันก่อน สาม เห็นไหมครับ เป็นเส้นตั้งตรงนี้ สุดท้าย enter ไป high นะครับ ก็จะมาอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เส้นกราฟเนี่ยก็จะเป็นสองแกนที่สัมพันธ์กันนะครับ แกนขึ้นแกนลงก็คือที่เราโยกนี่นะครับ แนวตั้งก็จะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ตำแหน่งไหน สมมุติว่าผมต้องการให้ สมมุติเราเล่นฮอนะฮะ เราต้องการให้เวลาที่เราดันขึ้นไปตำแหน่งที่หนึ่งแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เราก็ enter ตรงนี้มาที่เลขหนึ่ง มันอยู่ ยี่สิบห้า เราก็กด up ไปนะครับ เปลี่ยนตัวเลขเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ หลังจากนั้น enter ไปอยู่ สอง ก็เป็น ห้าสิบ enter ไปที่ สาม มันเป็น เจ็ดสิบห้า เราก็กดลดลงมากดดาวนะครับ อันสุดท้าย ร้อย เราก็ให้เป็น ห้าสิบ เหมือนกัน อ่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ห้าสิบ หมด ก็คือดูเส้นตั้งนะครับ พอเราอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ที่ศูนย์ถูกไหมฮะ พอเราดันขึ้นไปปุ๊บ ความเร็วจะอยู่คงที่ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเวลาเราเล่นฮอเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็จะแบบสบาย ไม่ต้องห่วงเรื่องรอบนะครับ มันก็จะเป็น เป็นการเปิดพิษแค่นั้นเองนะครับ มันก็จะพิษขึ้นพิษลง ตัวพิษก็คือตัวใบพัดนะครับ มันเปิดหน้าหรือปิดหน้า เพื่อให้ฮอมันลอยขึ้นหรือต่ำลง แต่ความเร็วรอบเครื่องเท่าเดิม ในกรณีที่เราเล่นฮอต่อเลยนะครับ เราก็จะมีปุ่ม idle ใช่ไหมฮะ ใน idle เนี่ย idle หนึ่ง ก็คือให้มันแรงขึ้น idle สอง อาจจะเป็นแรงสุด เราก็สามารถเลือก อย่างผมตั้งไว้แล้วตัวนี้เป็น idle นะครับ ผมดีดมาทีหนึ่ง ดูตรงนี้ normal นะครับ พอดีดลงมาครั้งหนึ่ง มันเป็น idle up นะครับ เห็นไหมครับว่าเลขมันเป็น ศูนย์ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แต่พอดีดกลับไปปุ๊บ เป็น ห้าสิบ เหมือนเดิม เราต้องการตั้งให้เป็น หกสิบ เราก็ดีดตรงนี้มาที่ตรงกลางนี้ก่อนนะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนนะครับ low คือ ศูนย์ เหมือนเดิม เราไปที่ หนึ่ง นะครับ เรากด enter ไปปุ๊บ แล้วเราก็เปลี่ยนเลขให้เป็น หกสิบ อ่า กด enter เปลี่ยนให้เป็น หกสิบ ให้หมดนะครับ enter enter อ่า เห็นไหม เส้นกราฟก็จะเป็น หกสิบ เพราะฉะนั้นเวลาเราเร่งขึ้นไปปุ๊บ มันก็จะเร่งความเร็วรอบที่จัดขึ้น พอเล่นเล่นพอเราใกล้ๆจะลงเราก็ดีดกลับมาที่ normal สมมตินะฮะ เราก็ดีดตรงนี้กลับไปปั๊บ มันจะอยู่ที่ความเร็วรอบก็จะลดเหลือ ห้าสิบ ก็จะบินแบบสบายๆ เตรียมที่จะลงจอดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่เอาไว้เล่นในตัว Throttle Curve นะครับ ส่วนในกรณีของเครื่องบินนะครับ เราตั้งเป็น ยี่สิบ เป็น ศูนย์ ยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ ร้อย อยู่แล้วนะครับ เป็นปกติ ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตะวันรีวิว สวัสดีครับ